สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายนะคะ ประจำอยู่ Ford พระประแดงในเครือบริษัท Auto Gallery ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะมาพบกับเก่งกี้นะคะ พาพี่ๆมาพบกับ Next Gen Ranger ค่ะ วันนี้พามาเป็นรุ่น Wildtrak นะคะ ขับ 2 ค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะคะ 6 สปีดนั่นเองสำหรับวันนี้พามานะคะ เป็นสีพิเศษค่ะ สีขาวมุกสุทธิราคาค่าตัวน้องนะคะ อยู่ที่ 1 ล้านค่ะ 74,000 บาทนั่นเอง เดี๋ยวพามาชมรอบคันในวันนี้นะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยสำหรับด้านหน้านะคะ ลูกค้าก็เลือกเปลี่ยนค่ะ เป็นกระจังหน้านะคะ ทรง Raptor เลย รถเป็นสีขาวมุกค่ะ ตัวอักษรวันนี้ลูกค้าก็เลือกนะคะ คุมโทนขาวตัดดำไปเลยค่ะ สีตัวอักษรก็เลือกเป็นสีดำแบบนี้เลย พี่ๆท่านใดต้องการเปลี่ยนสีตัวอักษร FORD สามารถแจ้งเพิ่มเติมได้นะคะ มีไฟ LED ค่ะ ที่กระจังหน้าให้แบบนี้ค่ะแล้วก็มีรังผึ้งนะคะ ตัวนี้สามารถระบายความร้อนนะคะ จากห้องเครื่องได้ด้วยค่ะ และสำหรับด้านหน้าค่ะ ไฟหน้ารุ่นนี้ค่ะเป็น LED นะคะ Multi Reflector ค่ะ มาจากโรงงานและมาพร้อมกับระบบ เปิดปิดไฟหน้านะคะ อัตโนมัติด้วย ไฟ Daytime Running Light ค่ะ ตัว C แสงสีขาวค่ะ มีมาจากโรงงานเลย และสำหรับวันนี้ค่ะ เสริมความโดดเด่นไฟหน้าค่ะ ใส่ครอบไฟหน้าเข้าไปเลยค่ะ ตัวชิ้นงานครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะ รับกันกับตัวกระจังหน้าเลย และสำหรับกันชนหน้าค่ะ เป็นสีเทากาไฟจากโรงงานค่ะ ชายกันชนเป็นสีเงินนะคะแบบนี้เลย และสำหรับรุ่นนี้ค่ะ มีตัวห่วงลากจูงนะคะ คู่หน้ามาให้ค่ะจากโรงงานสำหรับไฟตัดหมอกค่ะ รุ่น Wildtrak ค่ะ เป็น LED นะคะ จากโรงงานค่ะ เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เวลาไปเจอสถานการณ์ฝนตกหนักหรือหมอกลงจัดนั่นเอง และสำหรับด้านข้างค่ะ ตัวคิ้วล้อขนาด 3 นิ้วที่เห็นอยู่ตรงนี้ค่ะ มาพร้อมกับตัวรถของ Next Gen Ranger นะคะ ในทุกรุ่นเลย เป็นคิ้วล้อนะคะ ขนาด 3 นิ้วสีดำด้านผิวเป็นเปลือกส้มนะคะ และสำหรับล้อค่ะ ล้อในวันนี้ลูกค้าเลือกใช้ล้อเดิมนะคะ ก็เน้นสมรรถนะในการขับขี่ประหยัดน้ำมันและรีดน้ำนั่นเอง ขนาดรอบวงของแม็กค่ะ จากโรงงานเป็น 18 นิ้วนะคะ แล้วก็ตัวแม็กค่ะเป็นสีเทากาไฟค่ะ จับคู่กับยางกู๊ดเยียร์ซีรีส์ยางค่ะ 255 65 R18 นั่นเอง ช่วงล่างค่ะสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ เขาเป็นโช้ค monotube ค่ะ และมาพร้อมกับระบบดิสเบรกนะทั้ง 4 ล้อเลย แก้มข้างค่ะ ตัดด้วยสีเทากาไฟค่ะ มาพร้อมกับครีบระบายความร้อนกระจกมองข้างสีเทากาไฟ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ ไฟส่องสว่างข้างตัวรถแสงสีขาวนะคะ ด้านบนราวหลังคาค่ะสำหรับราวหลังคา Wildtrak เป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่ติดมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ สีของน้องเขาก็จะเป็นสีเงินแบบนี้เลย แล้ววันนี้ลูกค้าเลือกติดเป็นกันสาดแท้ค่ะของทางฟอร์ดเลย มีกันสาดแล้วพี่ๆไปจอดรถกลางแดดจะได้ลดกระจกลงได้นะคะ จะได้ระบายความร้อนค่ะจากห้องโดยสารนั่นเองสำหรับฟิล์มค่ะ ก็สามารถเลือกความเข้มเพิ่มเติมได้นะคะ เป็นฟิล์มเซรามิก Ultimate นั่นเอง เพิ่มเติมค่ะวันนี้ค่ะ สวยงามด้วยแล้วก็ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือด้วยค่ะ เบ้ารองมือเปิดค่ะ เพิ่มเติมเข้ามานะคะ ตัวชิ้นงานเป็นสีดำด้านนั่นเองสำหรับมือเปิดรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบ Smart Keyless นั่นเอง เงื่อนไขเดียวง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่มีกุญแจอยู่ที่ตัวสามารถล็อกรถและปลดล็อกรถได้ที่มือเปิดเลย แล้วก็ด้านข้างค่ะ บันไดข้างค่ะ รุ่น Wildtrak ก็จะเป็นตัดนะคะ ชายบันไดเป็นสีเดียวกับราวหลังคาเลย สีเงินนั่นเอง มีร่องระบายน้ำแล้วก็พื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่นค่ะ ด้านท้ายกระบะค่ะ เพิ่มเติมวันนี้เป็นครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวชิ้นงานก็เป็นสีดำด้านจะได้รับกันกับตัวเบ้ารองมือเปิดนั่นเอง และสำหรับด้านท้ายค่ะ สวยงามมากๆเลยสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็เลือกติดเป็นคำว่า Ranger แบบนี้สีสติกเกอร์เลือกเป็นสีดำนั่นเอง ตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีขาวมุกนั่นเองค่ะ ด้านบนค่ะ เอกลักษณ์สำหรับ Wildtrak ค่ะ sport bar 2 ชั้นนะคะด้านบนสีเทากาไฟด้านข้างก็เป็นสีเงินนะคะสีเดียวกับราวหลังคานั่นเอง มีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมาให้นะคะ ตัวนี้ก็เพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะคะ และความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้านั่นเองเวลาบรรทุกของเยอะๆนะคะ ที่ท้ายกระบะค่ะ แล้วก็เสริมความโดดเด่นไฟท้ายค่ะ ใส่ครอบไฟท้ายเข้าไปตัวชิ้นงานครอบไฟท้ายก็เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ฝาท้ายค่ะ เพิ่มมิติให้กับตัวรถค่ะ ตัวปั๊มนะคะจากฝาท้ายจากโรงงานคำว่า Ranger ก็ติดสติกเกอร์เข้าไปเลย สีสติกเกอร์ลูกค้าเลือกเป็นสีดำนั่นเอง ฝาท้ายเขาจะมีโลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่มาให้นะคะ พร้อมกับกล้องถอยหลังค่ะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ แล้วก็กันชนท้ายค่ะ ชายกันชนเป็นสีเทากาไฟและมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดนั่นเองสำหรับรุ่นนี้ค่ะฝาท้ายนะคะ ก็เป็นแบบ Easy Lift นะคะ มีเหล็ก Torsion Bar นะคะ ช่วยผ่อนแรงกระบะ liner ก็เป็นแบบลอนเรียบนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak ก็จะทำให้พี่ๆสายแคมปิ้งนะคะ เวลานั่งก็ไม่เจ็บก้นเลย มีช่องต่อไฟด้วยนะคะ 12 โวลต์และ 230 โวลต์ให้นะคะสำหรับท้ายกระบะนั่นเอง พี่ๆท่านใดค่ะ ชอบรูปแบบการตกแต่งแบบไหนสามารถพูดคุยได้นะคะ ตามช่องทางการติดต่อขึ้นไว้อยู่ด้านล่างนี้แล้วค่ะ และยังเข้าไปรับชมรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมค่ะของ Next Gen Ranger ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ ยังไงแล้วฝากรับชมแล้วช่วยกดไลค์นะคะ กดแชร์กดติดตามค่ะ เปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้เซลล์ตัวน้อยๆคนนี้ด้วยนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ค่ะ ใช่กดแชร์อยากมีคนดูแลทักหาเก่งกี้นะคะ วันนี้ไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย